ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ส่งมาจากคุณสอนนะครับ คุณสอนเธอได้ยินเรื่องเล่าว่า พ่อคุณสอนเลี้ยงผีไว้คอยดูแลบ้าน แต่คุณสอนไม่เคยถามพ่อเลยว่า เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่หลังจากที่พ่อของคุณสอนเสียชีวิตลง แม่คุณสอนก็มีอาการแปลกๆ เหมือนถูกผีเข้า จนเป็นเหตุให้คุณสอนรู้ว่า คุณสอนและครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับดวงวิญญาณของผีตายโหงมานานหลายปี คุณสอนเล่าว่า บ้านของผมอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นธรรมดาของชาวบ้านในต่างจังหวัด ญาติพี่น้องมักจะสร้างบ้านอยู่ในบริเวณรั้วเดียวกัน ซึ่งครอบครัวของผมก็เช่นกันครับ ในบริเวณรั้วบ้านของผม จะมีบ้านทั้งหมด3หลัง โดยบ้านของผมจะอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านป้าและบ้านลุง ระยะระหว่างบ้านของผม และบ้านลุงกับบ้านป้าห่างกันประมาณ2เมตร ครอบครัวของผมอยู่ด้วยกัน5คน คือพ่อแม่น้องสาว2คนและก็ผม แต่พ่อของผมไม่ค่อยอยู่บ้าน เพราะมีอาชีพขับรถส่งของ แต่เวลาที่พ่อกลับมาที่บ้าน พ่อมักจะขึ้นไปนอนที่ชั้น2ของบ้านด้านหลัง ผมขออธิบายก่อนนะครับ ว่าบ้านของผมที่มีบ้าน2หลัง คือบ้านหลังที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีห้องน้ำ และบ้านด้านหลัง ซึ่งเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง ซึ่งใต้ถุนของบ้าน จะมีห้องน้ำ2ห้องและห้องครัว พื้นที่ตรงกลางระหว่างบ้านทั้งสองหลัง ถูกเทปูนในบ้านทั้งสองหลังเชื่อมต่อกัน และถูกใช้เป็นแหล่งซักล้าง ส่วนมากแล้วเราสี่คนแม่ลูก จะใช้ชีวิตอยู่บ้านด้านหน้า และชั้นล่างของบ้านด้านหลังเท่านั้น เหตุผลก็เพราะว่า พ่อจะบอกไว้ ถ้าพ่อไม่อยู่ เดี๋ยวขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านด้านหลัง ผมเองก็ไม่เคยถามพ่อ ว่าเพราะอะไร แค่เชื่อและทำตามที่พ่อบอกเท่านั้น แต่เมื่อผมโตขึ้น ผมก็เริ่มอยากรู้ ว่าทำไมพ่อจึงห้ามไม่ให้พวกเราขึ้นไปที่ชั้นสอง และที่ทำให้ผมสงสัยมากกว่านั้น ก็เพราะว่า เวลาที่ผมเข้าห้องน้ำตอนดึกๆ ผมมักจะได้ยินเสียงไม้ลั่นเป็นจังหวะ เสียงที่ผมได้ยินนั้น เป็นเสียงพื้นไม้กระดานชั้นสองลั่น เหมือนว่าเกิดจากการเดิน แต่บนชั้นสองไม่มีใครขึ้นไปอยู่แล้ว นอกจากพ่อของผม พอผมออกจากห้องน้ำเพื่อจะเดินกลับเข้าบ้านด้านหน้า ผมก็ไม่เคยกล้าหันหลังกลับขึ้นไปมองที่ชั้นสองเลย แม้แต่ครั้งเดียว เพราะผมกลัวว่าจะเจออะไรที่มันน่ากลัว ผมเคยถามแม่ ว่าทำไมเวลาที่ผมเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน ผมมักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนชั้นสอง แม่ก็จะบอกว่าผมหูฝาด ช่วงหลังๆ แม่เริ่มขี้เกียจตอบคำถามนี้ แม่ก็จะตอบปัดๆมาว่า ถ้าอยากรู้ก็ขึ้นไปดูสิ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พ่อกลับมาพักที่บ้าน และพ่อก็ขึ้นไปนอนที่ชั้นสองลำพังเพียงคนเดียว พอเช้ามา แม่ก็ให้ผมขึ้นไปปลุกพ่อ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ว่าบนชั้นสองมีอะไร ตอนที่ขึ้นไปปลุกพ่อ ผมจึงถือโอกาสใช้สายตาสอดส่องไปทั่วบริเวณ เมื่อขึ้นบันไดไปจะเจอพื้นโล่ง มีตู้เก็บหมอน ผ้าห่ม ผ้านวมที่นอน ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกติ บริเวณที่ติดบันได จะถูกคั่นเป็นห้องที่พ่อนอน ห้องนั้นไม่มีประตู มีเพียงผ้าม่านกั้นแทนประตูเท่านั้น ผมเปิดผ้าม่านเข้าไป ก็เห็นพ่อนอนหลับอยู่บนเตียง แต่ทันทีที่ผมก้าวเท้าเข้าไปในห้องนอนของพ่อ ผมก็เกิดอาการที่เรียกว่าขนหัวลุก เสียวสันหลังและใจวูบลงไปที่ตาตุ่ม ผมรีบเข้าไปปลุกพ่อ และเมื่อพ่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา ผมก็รีบออกมาจากห้องนั้นทันที เพราะผมรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ก่อนจะออกจากห้อง ผมสังเกตเห็นที่เหมือนหิ้งพระถูกติดอยู่ใกล้กับประตู บนหิ้งมีพานสีทอง แต่ผมไม่เห็นว่าของที่อยู่ในพานนั้นเป็นอะไร และผมรู้สึกกลัวหิ้งนั้นอย่างบอกไม่ถูก ผมจึงรีบวิ่งลงมา เสียงวิ่งลงบันไดของผมทำให้แม่ที่กำลังจัดสำรับข้าวอยู่ตกใจ โผล่หน้ามาดูแม่กึ่งถามกึ่งดุผมว่าเป็นอะไร ทำไมไม่เดินลงมาดีๆ วิ่งหนีอะไรมา เดี๋ยวก็ตกบันไดแข้งขาหัก ผมจึงแกล้งตอบแม่ไปว่า ผมปวดท้อง แล้วผมก็แกล้งวิ่งไปเข้าห้องน้ำ ใจผมเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่ากลัวอะไร เพียงแต่รู้สึกว่าหิ้งนั้นน่ากลัว และในห้องนั้นต้องมีอะไรแน่ๆ ผมไม่กล้าถามพ่อ ว่าในห้องนั้นมีอะไร เพราะพ่อของผมเป็นคนที่ค่อนข้างดุ อีกทั้งผมกับพ่อไม่ค่อยสนิทกัน เนื่องจากพ่อไม่ค่อยอยู่บ้าน ผมเคยได้ยินญาติพี่น้องคุยกัน ว่าพ่อของผมมีของดีคอยคุ้มครอง ไม่ต้องเป็นห่วงเวลาที่พ่อขับรถไปทำงานตามที่ต่างๆ บางก็บอกว่าพ่อของผมเลี้ยงผีไว้คอยดูแลบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง ความอยากรู้อยากเห็นของผมมันมากเกินความกลัว ตอนที่ผมเดินไปปิดประตูด้านหลังบ้าน ผมจึงมองขึ้นไปที่ชั้นสอง แสงสว่างจากดวงจันทร์คืนวันเพ็ญทำให้ผมมองเห็นบริเวณชั้นสองได้ค่อนข้างชัดเจน ผมเห็นผ้าสีแดงเคลื่อนไหวอยู่ภายในห้องชั้นสองของบ้าน ลักษณะเหมือนเคลื่อนที่ไปมา ผมพยายามเพ่งมองไปที่ผ้าสีแดงผืนนั้น จนเห็นว่าเป็นหญิงสวมชุดสีแดงเดินไปเดินมา ผมขนลุกไปทั้งตัว รีบปิดประตูแล้ววิ่งหนีเข้าไปในห้องนอนของแม่กับน้องสาว ในบ้านหลังที่อยู่หน้าบ้านนั้น จะมีห้องนอนอยู่2ห้อง ห้องที่อยู่ติดกับหลังบ้านเป็นห้องนอนของแม่กับน้องสาวทั้งสองคน ห้องนอนจะอยู่ติดกัน ซึ่งอยู่กลางบ้านเป็นห้องนอนของผมเอง ผมจะนอนเพียงคนเดียว ผมวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปในห้องนอนของแม่กับน้องสาว ทั้งสามคนตกใจลุกขึ้นมาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วผมก็เล่าให้แม่ฟังว่า ผมเห็นผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่บนชั้นสองของบ้าน แล้วน้องสาวทั้งสองคนก็รีบกระโดดไปนั่งติดกับแม่ แม่ได้แต่ปลอบใจผม ว่าผมตาฝาดและให้ผมมานอนในห้องแม่ และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่ผมเห็นผี หลังจากวันนั้น ผมไม่เคยอยากรู้อยากเห็นอีกเลยว่าบนชั้นสองของบ้านมีอะไร เวลาที่จะไปเข้าห้องน้ำกลางดึก ผมก็มักจะปลุกแม่ให้ไปเป็นเพื่อนเสมอ ซึ่งแม่เองก็ยอมไปด้วยทุกครั้ง และถ้าพ่อกลับมาแล้วไปนอนที่บนชั้นสอง แม่ก็ไม่เคยใช้ผมหรือน้องๆไปปลุกพ่ออีกเลย และนับจากครั้งนั้น ผมก็ไม่เคยเห็นผีชุดแดงบนชั้นสองอีกเลย วันเวลาผ่านไป กระทั่งผมและน้องๆเรียนจบ เราสามคนพี่น้องก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงาน เพราะทั้งสามคนมีงานการที่ดีทำ พ่อก็เลิกทำงานกลับมาอยู่บ้านกับแม่ ผมและน้องๆพอมีเวลาว่างก็จะกลับมาเยี่ยมเยียนพ่อกับแม่อยู่เสมอ จนกระทั่งพ่อของผมป่วยด้วยโรคมะเร็งและเสียชีวิต แม่ของผมจึงไปอยู่กับน้องสาวคนเล็กที่จังหวัดชลบุรี ไปอยู่ได้เพียงอาทิตย์เดียว แม่ของผมก็ขอกลับมาอยู่ที่บ้าน เพราะคิดถึงบ้าน พวกเราก็ต้องตามใจแม่ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากนัก เพราะอย่างที่ผมบอกไว้ว่า ในรั้วบ้านของเรานั้น มีบ้านของญาติพี่น้องขนาบข้างอยู่ ทุกคนก็ช่วยกันดูแลแม่ของผมเป็นอย่างดี หลังจากที่พ่อของผมจากไปได้เกือบ1 ปี ลุงเขยซึ่งเป็นสามีของป้าก็เสียชีวิตจากโรคความดัน ทำให้แม่ของผมต้องไปนอนเป็นเพื่อนป้า กลายเป็นว่าทุกๆคืน แม่จะไปนอนกับป้า กระทั่งวันหนึ่ง ผมได้รับโทรศัพท์จากป้า ป้าโทรมาเล่าให้ผมฟังว่า แม่ของผมมีอาการแปลกๆมา 2-3 วันแล้ว แม่ของผมมีอาการเหม่อลอย ไม่ค่อยร่าเริง ไม่ค่อยกินข้าว และกลางดึกแม่มักจะละเมอร้องเป็นเสียงน้ำแหลงเล็กๆ จนป้ารู้สึกกลัวต้องชวนพี่พร ซึ่งเป็นลูกสาวของป้ามานอนด้วย ผมจึงโทรศัพท์ไปปรึกษาน้อง และตัดสินใจลางานไปหาแม่ เมื่อผมไปถึง ก็เห็นว่าแม่ของผมมีอาการเหมือนที่ป้าโทรไปเล่าให้ผมฟัง ผมจะพาแม่ไปหาหมอ แต่แม่ก็ไม่ยอมไป คืนนั้นผมไม่ได้นอนที่บ้านของตัวเอง เพราะห้องนอนของผมไม่ได้ทำความสะอาดไว้ ผมจึงได้ไปนอนในห้องนอนรับแขกที่บ้านของลุง ซึ่งบ้านของลุงเป็นบ้านสองชั้น ห้องที่ผมนอนจะอยู่ชั้นล่างใกล้กับบ้านของผม ช่วงกลางดึกที่ผมกำลังนอนคิดวิธี ที่จะพาแม่ไปหาหมออยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงโครมดังมาจากด้านนอก ผมจึงเปิดผ้าม่านมองหาที่มาของเสียงนั้น ผมเห็นแม่ของผมเดินอยู่ข้างหน้าต่างห้องนอนที่ผมนอนอยู่ ลักษณะการเดินของแม่นั้น เป็นการเดินลากเท้าทำให้เกิดเสียงที่ผมได้ยิน ผมรีบวิ่งออกไปดูแม่ด้วยความเป็นห่วง เพราะคิดว่าแม่เดินละเมอออกมาข้างนอกบ้าน ผมจึงไปดึงแขนของแม่ไว้ แม่ก็หันขวับมามองผมดวงตาของแม่เป็นสีขาวขุ่น ผมตกใจสะดุ้ง แล้วรีบปล่อยแขนแม่ แม่หัวเราะออกมาเป็นเสียงเล็กแหลม ผมร้องตะโกนเสียงดัง ช่วยด้วยช่วยด้วย จนทุกคนในบ้านลุงและบ้านป้าวิ่งออกมาดู แม่ของผมไปนั่งกอดเข่าอยู่ใต้ต้นมะขามติดรั้วบ้าน ผมเล่าในสิ่งที่ผมได้เจอให้ทุกคนฟัง ลุงของผมซึ่งเป็นพี่ชายของพ่อ รีบวิ่งไปเอาสร้อยพระมา ผมกับลุงเดินเข้าไปหาแม่ ซึ่งก็นั่งกอดเข่าหันหลังให้กับเรา พอเดินเข้าไปใกล้ แม่ก็หันมามองเราทำตาขวาง แม่ชี้หน้าลุงและตะคอกว่าอย่ายุ่ง ผมซึ่งตอนนั้นก็เป็นห่วงแม่มาก จึงรวบรวมความกล้า แล้วก็เอาสร้อยพระเข้าไปคล้องที่คอของแม่ แล้วแม่ของผมก็กรีดร้องเสียงดัง แต่เสียงกรีดร้องนั้นเป็นสิ่งที่เล็กและแหลม พวกเราทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต่างรู้ดีว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของแม่ผม สิ้นเสียงกรีดร้องนั้นแม่ก็ล้มฟุบลงทันที สิ่งแรกที่ผมทำคือพาแม่ไปโรงพยาบาล และแม่ของผมนอนให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาล2 คืน เพราะร่างกายอ่อนเพลีย ในขณะที่อยู่โรงพยาบาล ลุงให้แม่คล้องสร้อยพระอยู่ตลอดเวลา และแม่ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร พูดคุยได้ กินข้าวได้ ดูแม่สดชื่นขึ้นมามาก พวกเราพยายามถามแม่ว่า แม่เป็นอะไร แต่แม่จำไม่ได้ แม่บอกว่าแค่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลียอยากนอนอย่างเดียว ไม่อยากทำอะไรเลย พอออกจากโรงพยาบาล ก่อนจะกลับบ้าน ลุงก็พาแม่ไปอาบน้ำมนต์ที่วัด แล้วให้พระอาจารย์ช่วยดูดวงให้ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไม่เคยเห็นพระรูปนี้มาก่อน และพระอาจารย์ท่านก็ไม่เคยไปที่บ้านของผมแม้แต่ครั้งเดียว ทันทีที่พระอาจารย์เห็นแม่ของผม พระอาจารย์ท่านก็ถามขึ้นมาว่า แม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับของสายดำอะไรหรือเปล่า ทุกคนก็ช่วยกันยืนยันว่าแม่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ พระอาจารย์บอกกับเราว่า พระอาจารย์เห็นดวงวิญญาณของผีตายโหงตามติดแม่อยู่ เมื่อพวกเรายืนยันว่าแม่ไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยมนต์ดำอะไรนั้นเลย พระอาจารย์ท่านจึงนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ครู่หนึ่ง ในขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นจู่ๆท่านก็พูดขึ้นมาว่าบ้านอยู่ด้านหลังชั้นสองผู้หญิงชุดแดงนั่งอยู่บนบันได ผมขนลุกไปทั้งตัวกับสิ่งที่ได้ยิน ผมรีบเล่าเรื่องดวงวิญญาณของผู้หญิงชุดแดงที่ผมเคยเจอ ให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์ท่านบอกว่า ที่ท่านเห็นเป็นดวงวิญญาณของผีตายโหง ที่ถูกกำกับไว้ด้วยคาถาอาคม แต่ดูเหมือนว่าคนเลี้ยงจะไม่อยู่แล้วทำให้ดวงวิญญาณไม่ได้กินอาหาร แต่เนื่องจากไปไหนไม่ได้ จึงต้องตามติดคนในครอบครัวของคนเลี้ยง แล้วพวกเราก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นพ่อของผมที่เลี้ยงไว้ ซึ่งพ่อก็ไม่ทันได้สั่งเสียถึงเรื่องนี้ก่อนที่พ่อจะจากไป พระอาจารย์ท่านให้ผมหาของที่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งผิดปกติ ซึ่งอยู่ที่ชั้นสองของบ้านทำให้ผมนึกไปถึงพานที่อยู่บนหิ้งข้างประตู และพระอาจารย์ท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านทั้งสองคนไปกับผมและลุงของผมด้วย แม่ของผมรวมทั้งป้า พี่พรและพี่บู้ลูกชายของลุง ให้รออยู่ที่วัดกับพระอาจารย์ เนื่องจากว่าแม่ของผมธาตุอ่อน ถ้าหากให้กลับเข้าบ้านไป อาจเกิดอันตรายได้ พอไปถึงที่บ้าน ผมก็รีบเอาพานที่อยู่บนหิ้งลงมา ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ก็ได้ใช้ยันที่พระอาจารย์ให้มาห่อพานนั้น และก็มัดด้วยด้ายสายสิญจน์จากนั้นเราก็รีบกลับไปหาพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์เปิดผ้ายันออก ผมก็เห็นว่าในพานนั้นมีห่อผ้าสีขาวลงอักขระไว้ทั่วทั้งผืน เมื่อพระอาจารย์แกะห่อผ้าสีขาวออก ก็เห็นผงสีขาวปนสีเทาและเศษชิ้นส่วนเล็กๆ พร้อมทั้งเศษผ้าชิ้นเล็กสีแดงอยู่ภายในห่อนั้น พระอาจารย์ท่านบอกว่า มันเป็นเถ้ากระดูกผีตายโหงที่ติดตามแม่ของผม ซึ่งดวงวิญญาณของผีตายโหงนั้น พยายามจะเอาดวงวิญญาณของแม่ผมไปอยู่แทนตนเอง เหมือนเป็นตัวตายตัวแทน จากนั้นพระอาจารย์ท่านช่วยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของหญิงสาวชุดแดงคนนั้นไป และทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้แม่ของผมด้วย และก็ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่พ่อของผมครอบครองอยู่นั้น พ่อของผมได้มาจากไหน แต่ผมเชื่อว่าดวงวิญญาณของหญิงชุดแดงที่ผมเห็นนั้น คงไปสู่ภพภูมิของเธอแล้ว เพราะผมขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้านผมก็ไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ และความน่ากลัวจนขนหัวลุกอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ หากชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ